อาวัดดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะสวัสดี
เฮ็ดอีหยังมาอยู่เทิงเขาพี่
ห่วย ได้ข่าวที่แรกๆหันได้ข่าวว่ามี ปูฤาษีเหยียบโลกหรือว่าปูฤาษีบุญมีฤาษีโลกนะคะเนาะ
โอ้ฤาษีบุญมี
ค่ะ แม่นค่ะ
แต่ว่าบัดนี้ ก็สิมาเนี่ยบ่แม่นหยังนี่มาตามที่ไปที่มาของเลขถือสามตัวตรงหลายงวดติดแต่นี่
ค่ะ
ความหมายงวดบางนึงก็คือว่าเขาหาหา
ค่ะเข้าหาหาแต่ว่า
แม่นบ่
เอฟ ซี ผู้ลังคนเพิ่นตอนที่ว่าอาจารย์บานไพเมืองพ้นมาขอเนาะ
อืม
เพิ่นขอเทื่อหนึ่งได้หาขอเทื่อสองก็ยังได้หาให้ว่าได้หาสองเทื่อ
อืมโอ้
แล้วเพิ่นก็ได้จับไปหาหากับหาสอง บัดนี้พ่อพารวยขอได้หกออกมา
อืม อ๋อ
ได้หกออกมาเขาเจ้าก็เลยจับใส่กันอีกบัดนี้
เป็นหกห้าบัน
เป็นหกห้าสองเอ้ยห้าห้าหกสองอย่างนี้แหละประมาณได้โต๊ดได้เต่งเขาเจ้านั่นล่ะ
โอ้หกห้าสองอืม อืม โอ้ผู้ใดโอ้ผู้เขาเจ้าโชคเขาเจ้ามันเขาเจ้าละ มีแนวผ้าไปเนาะรอแล้วก็ได้เนาะอืม
ค่ะแม่น แล้วบัดนี้แต่ว่าพ่อพารวยนี่โซกโซกอันนั้นก็มูอยู่
อืม
ได้หาหากับมันใจหาหาเนาะอัน
อืม
บ่เอาร่วมนะก็เลยบ่ได้สามตัวแตกงวดบางอย่างนี่ก็คือ้พ่อพารวยนี่ซื้อแต่หาหากับ
โอ อืมอืม
หก หกเก้าบัดนี้เจ้าของได้หกกับเก้าเด้ ก็เลยเอาเก้ามาใส่
ความหมายน่ะที
อ่าแต่ว่าก็บ่แคล้วขาดคนสิได้เนาะก็ยังซื้อลอตเตอรี่หกเก้าก็ยังได้ไปถือสามตัวหน้าหนึ่งเก้าหนึ่งคือเก้าหนึ่งเก้านั่นน่ะ
อืม อื ม
เออนั่นล่ะก็ได้ไปได้สามตัวหน้าอีกบัดนี้เอาบ่สิบุญสิล้นทับเนาะมันอืม
อืม เริ่มถือกมาแต่เมื่อใดเริ่มมานอนอยู่นี่เป็นเอาง่ายๆว่ามานอนปักหลักอยู่นี่เอาโชคเอาไส้น้ำเพิ่นมาซอยเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างนี่ตั้งแต่เลขชุดใดมาตั้งแต่ตัวใด
ค่ะ ตั้ง ตั้งแต่เริ่มเลยนี่ก็คือเป็น โซ่เลยบ่โซ่ตัวเล็กให้เบิ่งเพิ่นเบิ่งบ่
ฮะ เอาโซ่ได้โซ่ได้บ่เป็นหยังเพิ่นก็สิเอาไปซื้องวดนี้เขาเที่ยเขาเจ้าถือกนี่
โซ่ได้เนาะอันนี้อันนี้เพราะว่าประวัติ อ่ะ บ่อันอันนี้ประวัติเด้อนี่อันนี้ประวัติคร่าวๆก่อนเฮาสิ
บ่ โอ้หมายถึงของเก่าต้น
ของเก่าเอออันนี้คือว่าเฮาเริ่ม
โอ้เออเอามาจากงวดไหน
มาจากเริ่มจากหนึ่งหกศูนย์ หนึ่งศูนย์หกอิหยังเนี่ย
หนึ่งศูนย์หกงวดแรกๆเลย
เออเพราะว่าเฮาเอาอุกกาบาตเหล็กไหลอุกกาบาตที่ว่าตกมาจากฟ้า
อืม
มาเสี่ยง
อืม
มาเสี่ยงนี่ได้ตัวนี้แต่ว่าคนสิได้น้ำน้อยบัดนี้เพราะว่ามันออกงวดงวดก่อนหน้านี้มันออกตัวนี้ไปแล้ว
อืม อืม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 
แล้วงวดสองเฮามาเสี่ยง
มันมาออกซ้ำ
มันมาออกซ้ำสองเทีย
สองเทีย อืม
แต่ว่าบัดนี้พ่อพ่อเลยมาเหล็กไหลอุกกาบาตตกมาจากฟ้านี่มันบ่ธรรมดา
เออ
ก็เลยหมุนมาเลยหกประตูเลยนี่
โอ้
ก็ที่มาได้แสนแตกก็ได้เฮี้ยนหน่อยหั่นล่ะได้ได้เฮือนเออ
โอ้ได้เฮียนได้หมองโยหมองเศร้าที่
เออเออได้เฮือนเป็นหลัง
อยู่นี่ล่ะติอืม
ก็ย้อนตัวนี้ละบักนี่ละมาซอยอันนี้
อืมบัก หนึ่งศูนย์หกนี่
แม่นค่ะประวัติเพิ่นเนาะ
อ่า
แล้วก็ต่อมาก็เป็นศิษย์สายานุศิษย์หลวงปู่สวงปล่อยมาห้าศูนย์ห้า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสายานุศิษย์หลวงปู่สวงนี่คือไผนี่
อาจารย์ทัดที่ว่าอยู่เดี๋ยวนี้เพิ่นบวชอยู่วัดเฮานี่แหละตอนนี้
โอ้เพิ่นไปไสล่ะเดี๋ยวนี้
เพิ่น อยู่อยู่อยู่ในกุฏเพิ่นอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละเพิ่นยังอยู่นี่ดีเฮาไปกราบไปหยังเพิ่นก็ได้อ่าเพราะว่าเพิ่นก็
อืม อืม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 
นี่แหละเพิ่นปล่อยมาห้าศูนย์ห้ามันก็เข้าห้าศูนย์อิหยังล่ะงวดนั้นก็ได้อีกนี่ได้อีกตัวนี้ก็ได้อีก
อืม ครับผมครับอืม
ต่อมาก็ พญางูใหญ่มาขึ้นเสาเอกเสาโท นี่นี่เสาบ่แม่นเสาอีกเสาโทษเขาห้องหยังก็คือตรงที่นี่ไหมเสาเสานี่แต่ที่แรกบ่มีพระเด้ขึ้นแต่เสาไว้
โอ้ครับผม
มันเป็น งู งูสิงดงตัวบักใหญ่เลยเด้
บ่
เพิ่นขึ้นไปคดเป็นเลขเจ็ดศูนย์
อืมอืมอืม
นี่นี่ตอนที่เขาสิรอพระตอนเริ่มขึ้นเสาไว้ก่อนนะนะ
อืมอืม
ท่านในเทพระนี่ก็ได้มาเจ็ดศูนย์
เอาง่ายๆว่ารอพระทั้งหลังนี่แหละวันต่อไป
ค่ะแมนแมนแมน
อืม
ก็ได้เจ็ดศูนย์มา
อืม
แล้วก็ต่อมาก็ผู้เพิ่นเอาปู่ย่าองค์ปู่องค์ย่ามานี่ล่ะปู่ฤาษีชัยภูมิเอาองค์ปู่องค์ย่าสององค์มาถวายนี่ล่ะ
อืม ครับผม
เพิ่น
พญานาคสองตนนี่เนาะ
เออเพิ่นขอเพิ่นก็ได้ได้เต็มเต็มสามตัวแตกอีกอันนี้เจ็ดแปดเก้า
พญานาคสององค์ ได้เจ็ดแปดเก้าอีก
อันนี้สามตัว ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปย้อนหลังของพรพระรวยแต่มาทำมาจอกสิสิรู้เลยเพราะว่ามีหลักฐานซุ่มนี่
อืม โอ้มีหลักฐานว่า
ทุกทุกอย่างมีหลักฐาน
เลขเข้าจริงๆบ่แม่นว่าอุปโลกเว้าขึ้นมาเองบ่แม่น
แมน บ่แมนเอ้ยให้ว่าเต็มเต็มเลย
โอ้ยที่ไปที่มาพุ่มคือแน่นอนแต่เนาะบ่แล้วก็ได้
ค่ะแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆแต่มันก็บ่คู่งวดเด้มันอาจสิเว้นงวดหรือว่าต่องวดก็ได้จังซี่นะมันก็สิสิให้ว่าตั้งแต่เริ่มเข้ามานี่ก็คือว่า
อืม โอ้
เงินมันได้เทื่อละแสนสองแสนมันสิไปไสมันบ่มันก็ต้องมันต้องเหลืออันนะอาจารย์มันก็ต้องได้สะสมเล็กสะสมหน่อยไว้จังซี่นะ
เออ อืมอืม โอ้เอาง่ายๆว่าอ่ามีงวดเว้นงวดที่เขียนรายละเอียดนี่บ่แม่นว่าถือต้องงวด
เออ ค่ะ แมนแมนแมน
เขาเขียนแต่งวดที่ถือมาแต่ว่าเว้นกับบ่เว้นถึงฮอดสองงวดดอก
แมน แมนเว้นงวดเดียวงวดสอง
เว้นงวดเดียวกับมาเข้าอีกคือเก่า
ค่ะเขาอีก
อืม
แต่งวดมันแข่งข้างนี่ก็สิมาอันนี้ตอนงูพญางูขึ้นรถก็ได้หนึ่งเก้าเนาะพญาจงอางขึ้นรถนั่นก็ได้หนึ่งเก้า
อืม ครับ
แต่ เอฟ ซี โทรมาทุกคนที่โทรหาบอกให้ใช้ซื้อหนึ่งเก้าก็หนึ่งหก
อืม
แต่บักปรากฏว่าดวงเพิ่นยังบ่ฮอดเพิ่นว่ามักแต่หนึ่งหกแอดหนึ่งเก้าบ่มักว่า
อืม
กันเลย ได้แน่บ่ได้แน่เนาะอันนี้เนาะ
ครับผมบานี้มาสี่หนึ่งหนึ่ง
แล้ว แคนแคนนี่เลยนี่ ปู่บุญมีปล่อยตอนเช้าเลขออก
โอ้ปูนมีปล่อยสี่หนึ่งหนึ่งเลย
แมนสี่หนึ่งหนึ่งกับเก้าสองงวด
เก้าสองเลย
แมนเข่งได้ทั้งสามตัวสองตัวเลยอันนี้
โอ้เขาบนเขาล่างหมดตัวนี่
แมนของปู่บุญมีเฮานี่
โอ้ย
แล้วก็ล่าสุดนี่งวดนี้พ่อพระรวยก็ได้หลายนี่ตัวนี้
อืมอืม
เพราะว่าได้สามตัวแตกอันนี้
อืม
สามตัวแตกเลยพอเฮาหมุนหกประตู แต่เราปล่อยนี่เราปล่อย เจ็ดหนึ่งสี่เราปล่อย แต่ว่าเฮาหมุน
อืมครับ
มันก็เลยได้สามตัวตัวนี้ได้สามตัว
โอ้ ล่าสุด
ล่าสุด อันนี้ล่าสุดก็สิเป็นห้าห้าไปขอทั้งทำมาจอก
อืม
ห้าห้า เขย่าเทื่อนึงก็ได้หามันเลขลอดผ้านะ
อืมอืม
ขอเลขลอดผ้าขาว อันนี้ ขอเลขลอดผ้าขาว
พวกเขาเจ้ามีวิธีเฮ็ดจังไดเนาะเรียกรอดผ้าขาว
อันนี้เป็นเคล็ดลับของอาจารย์บ้านไผ่เมืองพ้นที่น่าศรัทธามากๆ
อืม
เพิ่นว่าปกตินี่สิได้สามตัวแตกเด้ มันค่าหยังเพิ่นว่าแต่ว่าบางคนก็ว่าเทื่อนึงได้ห้าเทื่อสองก็ได้ห้า
อืมอืมอืม
ห้าห้ามาสองเทื่อ
มักรอดรอดผ้าขาวนี่บ่
แม่นบ่นบักหลอด
โอ้
บักหลอดเนี่ยแต่ว่ามันใหญ่แน่เนาะมันไก่บักหลอดหั่นนะมันบักหลอดใหญ่
อืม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  มักรอดรอดผ้าขาวอืม
เออบักหลอดรอดผ้าขาวอันนี้คันสิว่าคืออาจารย์ว่าก็แม่นนี่นะ
อืมอืม
แล้วก็ผู้ผู้จับถือก็ได้ทั้งนี้
อืม
พอพ่อนมาขอได้หกอาจารย์สองอาจารย์สามอาจารย์สี่อาจารย์ขอได้แต่หากับหา
โอ
แล้วก็เลยเขาเจ้าเลยจับใส่มันก็เลยได้สามตัวแตกอันนี้ผู้ผู้เป็นน้ำผู้ผู้ใดดวงดี
้ อืมอืม อืม อืม
เอฟ ซี หลายๆท่านก็ คอมเมนต์มาเลยว่าเอ๊ะจดไว้คักไว้แน่บัดมื้อสิซื้อผัดบ่เอาบักหาหาเป็นเออเนาะมัน
มันบอกโอ้นั่นล่ะมันมันวาสนาไผมัน
เออดวงมันยังบ่ฮอดเนาะ
อ่าเพราะฉะนั้นนี่การคนเฮาสิมีโชคมีชัยการสิมีโชคมีลาภ
อืม อืม
ลางคนอ่าตัวมาขอบูชาวัตถุมงคลแหน่ว่าซั่นที่หนูบ่เคยมีโชคจักเที่ยแม่บ่เคยมีโชคจักเที่ย
ค่ะ อืม
อันนี้มันต้องโยงใยไปตั้งแต่ต้นกำเนิดมันเป็นหยังค่อยบ่มี
อืม
ลางเทื่อเนี่ยดวงเฮาบ่มีวัตถุมงคลสิดีปานใดก็บ่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เนี่ยเนาะมีอาจารย์ท่านนึงเคยบอกผมมาว่าการที่คนเราจะมีโชคเนี่ยต้องเปิดดวงก่อน
ค่ะอันนี้ถือ
ถึงจะบูชาวัตถุมงคลต้องมีการเปิดดวงก่อนถ้าไม่เปิดดวงบูชาโลดวัตถุมงคล
ค่ะ แต่ว่า
กับบ่มีคือเก่า
อืมค่ะก็สิถือ
เปลี่ยนสั้นเพิ่นว่า
ก็สิเป็นจังซั่นเด้อาจารย์เพราะว่าทุกทุกคนหรือว่าทุกท่านที่บูชาทางแอดมินพรพารวยนี่พรพารวยสิกำกับเลยชื่อนามสกุลเขาเจ้าก็คือสิไปเปิดเสริมดวงแต่ว่ามื้อนี้ก็มีข่าวดีเด้ออาจารย์
ครับ แมน ข่าวดีว่า
เรื่องวัตถุมงคลนี่เนาะก็คือว่า เอฟ ซี หลายๆท่านนี่ว่าเฮ็ดจังไดแอดคือดีขึ้นเพราะว่าจากเฮาเคยเป็นหนี้
อืม
จากงวดรถนี่เขาท่วงแล้วท่วงอีกอาจารย์เอ้ยผัดวันประกันพรุ่ง
บ่ แหงมาท่วงนำบันมานอนเฝ้าเลยบ่
แม่น <laughs> บ่ได้มานอนเฝ้าแต่เขาคิดค่าท่วงถามอาจารย์มันสำคัญน่ะ
บ่ บ่ บ่
เฮาก็บ่ได้บอกเขาโทษเด้
อืม
แต่ว่าเขาโทรมานี่เขาคิดแล้วสามร้อยห้าร้อย
บ่ แมนแมนแมนคิดอยู่แล้ว
โอ้ยจังมันผู้ใดบอกเจ้าท่วงข่อยก็จะ
ค่าทวงอืม
<laughs> โอ้ยนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย บัดมารู้จักปูบุญมีคักๆนี่เนาะเริ่มแรกก็สิเปิดพุ่มสร้างซาลาเปาก่อน
อืม อืมอืมอืม
แต่ว่าบางคนก็เปิดว่าเอ๊ะเปิดภูมิสร้างแล้วแต่ยังไม่ถูกเลยก็จะฝ้าวจ่ออะไร
อืมอืมอืม
บางเทื่อมันเลี่ยงระดับอยู่เลี่ยงลำดับอยู่
บ่แม่นบางที่นี่มันเวลามันสิมาบรรจบกันตัว
อืม ค่ะ
เวลาถึงถึงเวลามาบรรจบกันนั่นล่ะมันมันค่อยอีหยังมันค่อยสิปึ๊บปั๊บขึ้นมา
ค่ะ
อ่ามันเป็นซั่น
แม่น พรพารวยนี่มาฮู้จักเพิ่นใหม่ๆนี่เนาะเอาสิเว้าเว้าเว้าพื้นเพิ่นสู่ฟังเด้อนี่มาใหม่ๆนี่
อืม เอา ว่าเพิ่นพระนี่
แม่น
ห่วยคือว่าข่อยอุกแต่นำข่อยปิดกล้องก่อนได้บ่นี่คันวางซั่น
เดี๋ยวอย่าเฝ้าปิด
บ่
ที่แรกนี่มาหาเพิ่นใหม่ๆเพิ่นเป็นพระที่แปลกๆอยู่เด้ แต่ว่าเพิ่นนี่คือว่าสาสายาเพิ่นนี่บ่ธรรมดาหั่นนะ
เอาคือวางซั่นเนาะบัดนี้ อย่าบอกดิว่าพระเพิ่นสติบ่ดีอย่าว่าดิ
บ่ดีดีอาจารย์ดีแต่ว่าเพิ่นของที่ว่าเฮาคิดว่าบ่เป็นตาเป็นตาขังหั่นแหมอาจารย์เฮาเหลียวเบิ่งนี่
บ่บ่ บ่ อืม
ที่แรกเอาให้พรเพิ่นเลยโอ้ยกูสิเอาเมียบ่น้อเทคือหน่อยคือใหญ่เด้อาจารย์
ของของวัตถุมงคลเพิ่นแต่ละอย่างนี่
เออเออใครนี่กูสิเอาเมียบ่น้ออาจารย์ทำท่าลืมที่แรกๆอะทำท่าลืมบ่อยากได้เด้เอาไปมาหน่อยตกลงมึงสิเอามึงสิเอาจักล้านมึงบอกกูมาเพิ่นวาจั่งสิเลย
อืม อืม อืม
จากนี้ไปนี่มึงสิเอาเงินจักล้านมึงบอกกูมาซั่น
อืม
โอ้ยอาจารย์ว่าพ่อว่าจักสิบล้านก็พอมึงคือขอหน่อยกูกูกูมึงขอได้เทื่อเดียวเด้เพิ่นวาจั่งสิเด้
อืม
กูให้มึงขอได้เทื่อเดียวเด้หน่อยมึงมึงสิขอจังใดเพิ่นว่า
อืม อืม
ห่วยผู้ข้าก็ตั้งหลายล้านขึ้นมาแล้วบัดนี้
อืมอืม
<laughs> ผู้ใดสิบ่อยากได้เนาะอาจารย์
เออ
บัดนี้ให้ว่าต่อมานี่จากเสริมดวงจากได้วัตถุมงคลอีหยังกะยาที่เราปอนใส่มือให้เฮาไปนี่
ครับ
บ่กล้าฮอดทีมอาจารย์แต่ว่านี่
เป็นมงคลวัตถุอย่าง
แม่นให้ว่า
อืม
สิทั้งทาเรื่องบ่ได้แล้วเด้ข่อยบาดนี่จากข่อยบ่เคยมีเงินค้างบัญชีเด้อาจารย์
อืม ครับ
เว้าต่อหน้าพระพุทธพระธรรมเฮานี่เลยเด้ออย่าว่าแต่เงินแสน
ที่พระพุทธรูปที่กำลังสร้างนี่
แม่นแต่ว่าแต่เงินแสน
อืม อืม
กายนั่นก็บ่เว้าดอกเดี๋ยวค่า เอฟ ซี เพิ่นบ่ซอยค่าน้ำมันเนาะอันนั้นมันเป็นเรื่อง
อ่า โอ้โอ้ให้ว่าใครได้โชคได้ชัยจากปูตั้งแต่ว่าได้วัตถุมงคลปูไปเนี่ย
<laughs> เออ แม่นแต่ว่ามันบ่ได้ปุ๊บปั๊บแต่มันถึงทางงวดนี้บ่ได้จาก ขนาดรถผ่านหน้ารถพ่อนพระรวยงูเนาะงูแลนผ่านนี่ซื้อเลยมื้อนั้นน้อยลาวห้าน้อยนี่
อืม อืม
เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองนี่บ่พลาดนะแม่มพระโชคเป็นพระท่านได้เด้เห็นบ่
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ที่โทษถามแม่มพระโชคว่างูผ่านรถได้มื้อนี้ซั่นซื้อไปเลยเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองมาอีหลีสองมื้อก็มาอีหลีเอา
ค่ะ ค่ะ
อืม
จากบ่เคยได้สามตัวเลขลาวห้าน้อยก็ได้อาจารย์บัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบาทนี่
อืม
ให้ให้ ขัดจังหวะเนี่ยยังหน่อยเนี่ย
ค่ะ
คือได้ยินว่าวัตถุมงคลของปู่บุญมีเนี่ย
ค่ะ
ปู่บุญมีกล้าเว้าเต็มปาก
กล้าเว้าเลย
เราเว่าว่าจังไดเว้าสู่ เอฟซี
ทุก
ให้ฟัง
ทุกอย่างที่ผ่านมือเราไปแล้วนี่ได้ไปอยู่ใน ไทยตุเจ้าแล้วนี่เนาะในนั้น เอฟ ซี เฮานี่เล่าการันตีให้แค่สามเดือน ชีวิตสิพลิก
บ่
เป็น
ถ้าสามเดือนไม่รวยหรือจังไหนเราว่าจังไหน
สามเดือนบ่รวยนี่เห็นมัน เอาข้อเป็นประกันเลยแล้ววะ
เราข้อเป็นประกัน
แม่นคือว่าต้องรวยต้องดีขึ้น
เพิ่นบอกว่าว่าข้อไผน่ะ
บ่ ข้อเพิ่นนั่นแล้วเลย
บ่บ่ <laughs> บ่แม่นว่าข้อพรพารวย <laughs> เนาะ
ใครอยู่เพิ่นว่าข้อหอยเนาะคันข้อหอยมันอุกจังหน่อยอยู่เด้คันข้อหอยเนาะ
<laughs> เออ เอา
นี่ล่ะค่ะที่มาที่ไปเนาะ
ก็ถือว่า สุดยอดแต่แต่ว่าสำหรับมื้อนี้นี่
ค่ะ
ที่มีโอกาสได้ไปกราบนมัสการเพิ่นบ่ปู่บุญมี
ค่ะก็อันนี้ก็แจ้งข่าวดีเด้อถ้าคลิปนี้ปล่อยได้ปล่อยเลยเด้อค่ะเพราะว่าช่วงบ่ายโมงนี่เฮาสิทำพิธี สวดยัดวัตถุมงคลที่ เอฟ ซี สิบูชาบ่ว่าสิ่งนั้นสิเป็น
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งว่ามีหยังแน่
แม่นมีหยังแน่
แต่ซึ่งแต่ละอย่างนี่เป็นมงคลอีหยัง
แม่น
เนาะ
ค่ะแม่นแล้วก็เพิ่นก็กล้าการันตีแล้วสิไปให้ฟังเสียงของอาจารย์บุญมียืนยันให้อีกเทื่อนึงตอนนี้เพิ่นอยู่ถ้ำเหล็กไหลเนาะเฮาต้องได้ไปหาเพิ่นที่ถ้ำเหล็กไหล
อืม ครับผม โอ้ โอ้เพิ่นบ่ได้อยู่นี่
แม่นตอนนี้เพิ่นไปพักลบชั่วคราวพักยก
โอ้พักยกพักยก
เพราะว่าเพิ่นบ่ เอฟ ซี เพิ่นเดินทางมาเพิ่นตั้งเทื่อเพิ่นเป็นสายปฏิบัติเพิ่นสายมักถ้ำมาเท่าไป
โอ้มากทำให้ว่าอยู่แต่ในถ้ำ
มักมนมักมักอยู่ในถ้ำบ่บ่ใครออกมารับแขกเด้
มันเงียบต่อ
แม่น
ในถ้ำมันเงียบมันสงัดดี
ค่ะแล้วก็
สำหรับเอ่อมันมันสิดีต่อเฮาปฏิบัติจิต
ค่ะเราอันนี้เมซี่ตาทิพย์นั่นเนาะผู้ใดก็ฮู้จักเราเด้เราเดินทางมาจากบุรีรัมย์เขมรเอียงทางนี้ล่ะ
อืมอืมอืม
เรานำหามานี่สิบกว่าปีแล้วแล้ว
นำหาอาจารย์บุญมีนี่
แม่นค่ะเราได้ปล่อยเลขคักๆนี่ถ้าตั้งใจถ้ามาหาเราอย่าคุยกันอย่าโศกัน มาในความสงบคือว่าอยากได้เลขนำเราเราสิบอกสามตัวเป๊ะเลยเด้สิบแปดงวดติดนะอาจารย์ขันเราสิได้บอกนี่แต่ขันโทษที่เราว่ามาปุ๊บคำแอวจึกได้ตัวใดล่ะหลวงพ่อได้ตัวใดล่ะจังซี่
ครับ อืม ครับผม อืม
กูจิบอกไปเฮ็ดหยังล่ะเดี๋ยวเบิ่งทามาหากูแน่ละว่าลังสิวางสิเด้
อืม อืม โอ้ถ่ายอยู่หันเลยที
เออถ่ายอยู่หั่นแล้วกูก็บอกไปแล้วกูตัวตัวใดกูก็ตัวไปแล้วระวังสิเลยได้บาดนี่เอาเบิ่งมาดเพิ่นมาขอเลขกูแน่ว่าซั่นคำแอวล็อกยอกอยู่ว่าซั่นว่าแล้วก็โซกันบัดนี้แทนที่มามาเห็นกันหลายๆนี่โซแล้วบัดนี้
อืม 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 อืมอืม อืม
จักสิมาเอาเลขหรือมาโซคันสิมาเอาเลขก็คือบ่บอกกับกูแน่ว่า
อืม
เพิ่นวางสิได้อาจารย์
โอ้
การมาหาเรานี่อยากได้สามตัวแตกนี่พยายามนิ่งๆไว้ ฟังเล่าบ่แม่นมาเว้าให้เราฟังจังซี่นะอาจารย์นี่เคล็ดลับของเราเด้เคล็ดลับของเราเป็นหยังที่ว่าเฮาเพิ่นให้ที่เผลออันนี้ที่ว่าหาหาแล้วก็บอกหาหาเอี้ยวแล้วก็บอกทีละหาหา
อืม อืม
จังได๋ก็หาหาแล้วว่าแต่คนก็บ่ฟังเราสิพยายามเราสิบอกจังซี่นะ
อืม
แต่งวดบางอย่างเนี่ยบ่แม่นว่าเลขเราบ่เข้าเด้
ครับ
เข้าตั้งแต่ไปสวดเอากับอาจารย์บ้านไผ่เมืองพ้นแล้วที่ว่าหาหาก็เล่าได้เป็นคนไปสวดนำเพิ่นหั่นน่ะ
อืม อืมไปสวดได้แล้วแต่ที่แรกแล้ว
ได้แล้วได้แต่ที่แรกแล้วค่ะไว้ได้แต่หาหาที่แรกบัดนี้ก็
อืม อืม
สำหรับมื้อนี้ก็อย่าลืมอย่าพลาด เอฟ ซี ที่ว่าอยากวัด บูชาวัตถุมงคลตอนนี้หรือว่าติดต่อมาทางช่องต่างๆทุก
อืม
ทีมงานของอาจารย์บุญพารวยนี่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ก็คือว่าวัตถุมงคลผู้ใดจองมาด่วนๆในมื้อนี้ก็คือได้โชคสองต่อก็คือสิสวดเสริมดวงไปให้นำเลย
อ๋อ
เปิดดวงเศรษฐีมื้อนี้
อืมโอ้มื้อนี้เป็นมื้อมงคลตัวนี้
แม่นแม่นค่ะเปิดดวง
สำหรับท่านที่
เออ
กับบ่แม่นแต่มื้อนี้ดอกมื้อรุ่นเพิ่นก็สวดให้อยู่แต่ว่ามื้อนี้เป็นถือว่าเป็นเป็นฤกษ์เปิดแรกที่แรก
สวดให้ เปิดเลยเปิดเปิดพิธีใหญ่เลยเข้าไปโดยฤาษีตาระดับโลกในฤาษีระดับประเทศเพิ่นส่วนมากเพิ่นสิบ่เฮ็ดงานประเทศเฮา
อืมเปิดพิธีไง อืม
ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นสิม่นให้ข้ามประเทศไปเบิดเลย
โอ
ค่ะก็ได้จากฤาษีตานี่สิเป็นคนสวดปู่บุญมีสิเป็นคนสวดหยัดอีกเทื่อนึงก็คือว่าสองท่านเลยที่แน่ๆดังๆมื้อนี้
้ โอ้ ครับผม
ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเลยเปิดดวงเศรษฐี
ผู้ใดบูชาวัตถุมงคล
ภายในมื้อนี้เด้บ่ว่าหยังกะยา
บูชาวัตถุมงคลอะไรก็แล้วแต่ภายในวันนี้จะมีการเปิดเปิดดวงให้น้ำเอาซื้อมาเปิดดวงให้พร้อมบ่
แม่น เปิดดวง แม่นเปิดดวงเศรษฐีให้เลยแล้วบัดนี้มื้อหลังผู้ใดอาจสิบ่ทันมื้อนี้เนาะมื้อหลังก็ให้สมมติว่าติดต่อทางอาจารย์มาจังซี่เนาะก็ขอชื่อขอนามสกุลมาไว้
อืม อืม ครับ สวดให้คือเก่า
สวดให้คือเก่าแม่นสิซ่าสิเร็วก็สวดให้แต่ว่ามื้อนี้สิได้เปรียบเพราะว่า
อืม อืม
โฮมกันคักได้มื้อนี้มันบ่โฮมโฮมอาจารย์ดังคักจังซี่นะ
โอ้ ครับผม
ก็ถือว่าเป็นมงคล
เปิดดวงฮะ
วันนี้อาจารย์มีหยังสิถามอีกบ่
บ่มีหยังถามแล้วนั่นโซ่แต่เรียกงวดที่นี่นะ
บ่โอ้
อืม
เอางวดสิมานี่เนาะ
ทาอยู่นะว่าที่เว้าขัดแต่ที่แรกกำลังเห็นเว้าเป็นเขี้ยอยู่สนอง
เอาใช่ล่ะ บ่ บ่
เออ
เอา
เออ
บ่อาจารย์
เออ
แต่แต่เดินสิบเอ็ดเจ็ดด้านน้ำมาโอ้ถือแดดบ่
มันถึกแดด เออเออถึกแดดเออ
ถือแต่เดินทางมาสิบเอ็ดเจ็ดด้านน้ำก็บ่คักปานนี้จักเทื่อนะอาจารย์บ่คักอันนี้เห็นทันตาเลยเด้อาจารย์
โอ้บ่คักกันบ่ อืม เห็นท่านตา
เห็นระยะเผาขนเลยเท่าไปเงินแสนเงินล้านเห็นระยะเผาขน
โอ้ โอ
มัน้บ่ให้เสื้อก็ต้องเสื้อน่ะอาจารย์
โอ
แม้แต่ผ่าขาดแล้วยังขอเลยเถอะ
้ โอ้เดี๋ยวนี้นะให้ว่าอีหยังกะยาที่หลงหลงเหลือๆจากเล่านี่เก็บไว้ให้เป็นสิ่งอ่าเป็นวัตถุมงคลให้เรียบ
แม่น แม่นสิบ่ทำทาลืมแล้วตอนนี้บ่ทำทาลืมบ่ได้แล้ว
อืม อืม โอ้
บ่พลาดเลยเท่าไป
อ่าก็ถือว่าบ่ธรรมดา
อืม ค่ะ
อ่าในส่วนของที่ว่าว่าเจจิอาจารย์ได้บ่
ค่ะได้ถือถือระดับนั้นเลย
เนาะ อ่า ถือว่าระดับเจจิได้เลยวันต่อไป
เออลางคนนี่เพิ่นมาเห็นนี่อยากเบหน้าใส่เด้ผู้ลางคนเห็นแบบคล้ายๆ
อ่า อืม ปู่บุญมีเนาะ
เออปู่บุญมีฤาษีโลกหรือว่าปู่บุญมีฤาษีเหยียบโลกนี่
ครับผม
สายานี่เพิ่นว่า
เคยได้ยินดิ
ค่ะ
เคยได้ยินดิปู่บุญมีฤาษีเหยียบโลงเคยได้ยิน
ค่ะ ค่ะถ้าว่า ถ้าเรากะลั่นตีมาแล้วคือจังว่าน้อยมึงสิเอาจักล้านนี่เฮาน่ะฟ้าวเว้าสิหลายๆไว้แน่เพราะว่าเราสิให้เทื่อเดียวเฮาขอได้เทื่อเดียว
อืม อืม
คันพวกเฮาเฮาก็บ่กล้าขอหลายเนาะเฮาก็ขอสิบล้านนี่ก็บ่โถแล้วเด้เนาะอาจารย์
ครับ โอ้สิบล้านมันก็
เออ
หลายก็เก้าล้านอยู่ดิ
เออ <laughs> นี่ล่ะเอานี่เด้อเพิ่นให้เอาไว้แนมก่อนเด้อค่ะอันนี้อันแนมก่อน
บ่ อันนี้เป็นเลขปู่บุญมีคือกัน
แม่นอันนี้จากศิษย์
อืม เป็นเลขนั่งบ่เพิ่นนั่งอ่ะบ่คือใด
แม่นเพิ่นน่ะสิคุยได้อันนี้ศิษย์สายานุศิษย์ของเพิ่นนี่ตั้งแต่ฮู้จักเพิ่นมายี่สิบปีเคยขอหยังบ่นี่เพิ่นก็เลยขอตัวนี้ยี่สิบปี
อืม โอ้
นี่ เพิ่นให้ขอคือบ่ขอแน่อาจารย์อยากได้อีหยังคือบ่ขอแน่อาจารย์เพิ่นก็เลยขอตัวนี้มาเลยเด้อตัวนี้
อืม อืม โอ้ ขอสองศูนย์กับหกสี่นี่
แล้วก็ตัว แม่นแม่นเท่านี้แต่ว่าเพิ่นสิเน้นตัวนี้เด้
อื
เน้นตัวสองศูนย์แต่เฮาก็สิไปฟันธงอีกเทื่อนึงมื้อครูบาอาจารย์เดินทางมาที่ว่าขอเลขผ่าหลอดหลอดผ่าขาวยังก็
ม บ่ อืม
เลขหลอดผ่าขาวน่ะ
อืม
เพิ่นสิมาประมาณวันที่สิบหรือวันที่เก้าเพิ่นสิ
เพิ่นสิมาเฮ็ดอีกอยู่
แม่นสิมาเฮ็ดคันมันตรงกันนี่ให้ว่านำมันเลยอาจารย์
สวัสดีครับเลย
แม่นสวัสดีครับเลยต้องจัดแล้ว
โอ้ เอา
จ้ะ
บัดนี้ ทั้ง วัดแห่งนี้เนี่ยเฮากำลังเฮ็ดหยังอยู่ที่มองไปด้านหลังก็ยังเห็นพระพุทธรูปคือยังบ่มีเศียรมีเกศเฮ็ดจังได
มันบ่แล้วอาจารย์บ่แล้วมันยังขาดเจ้าภาพเจ้าศรัทธาอยู่
หื โอ
เนาะ มันนี่ละเลขเฮาท่านได้เข้าเข่งๆก็เลขก็ฮัลโหลโปรข่าวไปนำเด้อวันที่สิบห้าเนาะผู้ใดสิมาเปิดพุ่มสร้างกับอีพ่อปู่นาคมหาลาภ
้ อืม อืมอืมอืม
เนาะก็มาร่วมกันได้เนาะ
ครับผม
มาร่วมได้บ่สิติดต่อมาทางอาจารย์หรือทีมงานแหม่มพาโชคซอเบียเนาะน้องใหม่มานี่ก็ซอเบีย
อืม น้องใหม่
เนาะก็ ระดับไอ้ซ้ำจังคือของอาจารย์กับ ใจบุญนี่ก็คือว่าคนก็ฮู้จักพอสมควรเนาะ
ครับ
ถือว่าเป็นอาจารย์รุ่นแรกของทางแอดมินเด้อค่ะอาจารย์เพิ่นก็แนะนำอันใดที่มันดีบ่ดีเพิ่นก็ซอยสั่งวัดสั่งว่ามานี่ก็แล้วบ่แม่นน้อยๆวัดแล้วเนาะอาจารย์เนาะทางอาจารย์ก็ได้ก็ถือ
ครับผม เฮามันสายสร้าง
สายสั่ง
เกิดมาเพื่อสร้างขอให้ได้สร้าง
ค่ะ
เออเจ้าของสิรวยแห่งดี
ค่ะ <laughs> มันต้องรวยน้ำแน่อาจารย์ซั่นเฮาสั่งบ่ได้เด้
อ่า อย่าอย่าเว้าแนวอื่นเฮาต้องว่าเอาสิ่งดีๆครับมา
ค่ะแล้วก็เจ้าภาพพระเจตนี่ยังขาดสร้างท่าไอ้เขาเจ้าการันตีมานี่ก็คือว่าประเมินราคามา ห้าหมื่นห้าพัน ตอนนี้
ปางประธานพร
ปางประธานพรพระประธานพรเพิ่นโอเคเลยเด้คันผู้ใดขอ
อืม ครับผม
ขนาด เอฟ ซี อยู่เยอรมันขอยังได้รางวัลที่สามเลย
รางวัลที่สาม
แม่นค่ะ
อืมขันอยู่เยอรมันนี่ขนาดอยู่ไกลปานนั้นได้รางวัลที่สามไว้พี่น้องผู้อยู่ใกล้เฝ้าเขามาเอารางวัลที่หนึ่ง
ค่ะแม่นนี่นี่นี่ไปไปซ่องให้เพิ่นเบิ่งนำเลยเด้ออาจารย์ช่วงนี้ก็มื้อนี้ก็
อืม เอาซุ่มเข้าไปเห็นอยู่
ค่ะช่วงนี้ก็กำลังเฮ็ดโรงครัวไว้ถ้าต้อนรับพี่น้องเฮานี่ล่ะผู้ใดหิว
ครับผม อืม โอ้ลองขั้วสร้างกำลังเตรียมแป้นเติมตามเติมตามอยู่นั่นกำลังเห็นลองขั้ว
แม่นความสำเร็จนี่ก็ต้องขอขอบคุณ
อืม
เอฟ ซี เฮาเนาะเพราะว่าถ้า
ครับผม
ถ้าบ่มี เอฟ ซี นี่สิสำเร็จบ่ได้เด้
อ๋อผู้ใจบุญสุนท่านสุขูสุคน
แม่นสุขู่สุคน เอฟ ซี แฟนช่องนี่ล่ะเพิ่นร่วมมาค่ะ
อืม
ค่อยสิได้ก่อเกิดเป็นวัดเนาะสร้างน้ำบ่อก่อศาลานำกันเนาะค่ะ
ครับผม แมน
ผู้ใดบ่มีเงินก็มาเอาแห้งก็ได้เด้อมาซอยทางวัดเพิ่นเนาะเดินทางมาได้จังไดบ่มีเงินก็กินข้าวอิ่มแล้วมาวัดนี่
อืม อืม แมน
ค่ะให้เรียนเชิญเด้อกราบเรียนเชิญสุขู่สุคนเนาะ
อ่า
ค่ะท่านนั้น
พาเพิ่นกับมีตั้งแต่ อ่าอยากเฮ็ดอยากสร้างเท่านั้นที่เพิ่นกับว่ามีจตุปัจจัยสิมาเฮ็ดมาสร้างนี่พระก็อาศัยญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาสุขูสุคนนั่นล่ะ
ค่ะ แม่ ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
อืม
นี่ล่ะก็เหลือพระเกศเหลือสีนี่แหละค่ะอาจารย์ ที่ว่ายังยังปิดปิดปิดที่ว่าผู้ใดเฮ็ดบุญมากก็เขียนใส่แผ่นทองลงฐานพระให้เพิ่นเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ อืมโอเค
เพราะมันยังปิดบ่ได้เพราะพระเฮายังบ่แล้วนะคะอาจารย์
อืม
ก็เลยยังยังยังได้วัตถุมงคลเหลือเกศกับสี
เหลือเกต อืม เอาเหลือเกตกับสีผู้ใดจะเป็นเจ้าภาพสี
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใดจะเป็นเจ้าภาพเกตตรงนี้ก็
ค่ะ ติดต่อมาได้ทางทีมงานทุกคนเลยค่ะทุกท่านเลย
ครับผม
ติดต่อมาทางทุกช่องได้เลยก็คือมาตุ่มมาร่วมกันคือเก่า
อืม ครับผม อืมเอาโชคเอาชัยน้ำกัน
แม่นแม่นค่ะ
อืมแม่นบ่ได้โชคได้ชัยหรือว่าแม่นบ่เอาโชคเอาชัยนี่ก็ถือว่าเอาบุญเอาบารมีเจ้าของ
ค่ะแม่น
ครั้งหนึ่งได้สั่งอ่าพระประธาน
ค่ะ
อ่าไว้กับพระพุทธศาสนาเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะอาจารย์อ่าจังไดก็ฝากไว้เนาะอาจารย์เนาะค่ะ
ครับผมอ่ะรบกวนซ้ำนี่ลักษณะน้องละฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอา
จะไหนกระโชกหมัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะโอ้ยพอดีเลยรถมานั่นรถ